เรื่องนี้ไปดูการไล่ล่าสุดเขตสุดแผ่นดินสุดซอยเลย
ผมร้อยตำรวจเอกสรายุทธ อังสุภานิช ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีผู้ต้องสงสัยชายขี่รถจักรยานยนต์ แหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตาม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง โอ้โหตำรวจกำลังจะทำอะไรครับอ๋อ ตำรวจกำลังไล่ล่าผู้ต้องสงสัยมียาบ้าครับ ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนั่นไงคันนั้นไงเฮ้ยจอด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  เฮ้ยจอดอะไรจะมาไล่อะไรฮะ ผมมาร์คมาเกสไล่ผมไม่ทันอยู่แล้ว ดูสิครับไล่เท่าไหร่แกก็ไม่ยอมจอดครับตำรวจก็ไล่ไปเรื่อยแกก็หนีไปเรื่อยๆดูแบบ fast speed กันเลยครับนี่ ไล่มันไม่ทันนะมันหนีมันหนีครับมันหนีโอ้โหตามไปมันก็หนีครับแหมมันขับโอ้ฉวัดเฉวียนครับ มันไม่ยอมจอดนะครับโอ้โหมันไปครับซิกแซกซิกแซกแหมไล่กันอยู่นานมากเป็นชั่วโมงชั่วโมงชนกระมังกระถังกันวุ่นวายไปหมดตำรวจจะวอดักก็ไม่ได้ครับเพราะแกเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอ้าวเร่ง speed อีกที ตำรวจก็อดทนไล่ตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งนี่โอ้จะออกซ้ายดันไปเกี่ยวหน้ารถเขารถคว่ำเลยล่วงแล้วครับ เอายังวิ่งต่ออีกขนาดรถคว่ำแล้วยังวิ่งต่ออีกตำรวจก็ไล่ไปเรื่อยๆครับมอเตอร์ไซค์กับวิ่งอะไรจะเร็วกว่ากัน ไอ้ผมเปลี่ยนทิศทางได้ฮะนี่ไงนี่ไง ดูสิครับนึกว่ามอเตอร์ไซค์จะไล่แกทันไม่ทันครับแกใช้วิธีวิ่งซิกแซกเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆครับ อ้าวน่าถึงทะเลเลยเฮ้ยแกจะวิ่งไปไหนได้เนี่ยฮะผมก็วิ่งลงทะเลไงครับโอ้ยไอ้บ้าแกจะเล่นไตกีฬาหรือไงเนี่ย แน่จริงก็ตามสิครับ ตำรวจชุดหนักว่ายตามไม่ได้หรอกนะให้ผมไปแล้วโอ้โหจริงด้วยตำรวจใส่ชุดหนักงี้ลงน้ำไม่ได้ครับอ๋อใช่ตำรวจชุดหนักนะแต่ว่าตำรวจมีเรือไง อ้าวตำรวจไม่โง่ครับเขามีเรือรออยู่แล้วพอแกว่ายน้ำไปเรือก็ออกมาดักแกอย่างงี้ อ่ะว่ายสิว่ายไปว่ายไปเลยว่ายสิ โอ้ มีเรือขี้โกงอ่ะแล้วผมไปทำอะไรได้อ่ะก็โดนสิครับแล้วพอค้นตัวก็เจอยาเม็ดเดียวโอ้โหไอ้บ้ากับไอ้ยาเม็ดเดียวเนี่ยนะ ดูสิ แกหนี หัวซุกหัวซุนหนีอย่างกับไตรกีฬา สุดท้ายแม่ถึงกับหนีลงน้ำคิดว่าตัวเองฉลาดนะสิแต่ตำรวจเนี่ยเขาเอาเรือไปจับด้วย <laughs> นอกจากฉลาดนี่กลายเป็นโง่เลยแก
ปึกบักปึกเป็นหยังคือปึกจังสันผู้ขี้ตันขี้เลยบุ้งดันสมอง เปิดหัวเบิงสิเห็นแต่ขี้เป็นกองปึกจนได้ถ้วยทองปึกสยองอีหลี
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ผู้ต้องสงสัยเสียหลักล้มทิ้งรถวิ่งหลบหนีแล้วกระโดดลงในทะเลสาบสงขลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ยืมเรือของชาวบ้านนะครับไปดักด้านหน้าจนสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้ไว้ได้พบของกลางยาบ้าจำนวน1 เม็ด
โดดหนีลงทะเลแบบนี้ถ้าไม่รอดและเป็นอะไรไป จะกลายเป็นผีทะเลเอานะ
ขอขอบคุณ ร้อยตำรวจเอกสรายุทธอังสุภานิชรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา เรื่องหนีตำรวจลงทะเล